กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 ครั้งที่ 18 มีนา ครั้งที่ 74 ตอนที่ 2 บทที่ 8 บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควตา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตถาโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เท ภิกขเว อันตา ปัพพวิชิเตนะ นะเสวิปภาโย จายัง กาเมสุกามะสุขารินานุโยโค หีโน คโม โปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสัตถิโย โย จายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตถสัตถิโห เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมา จะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายาเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังโข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขา อริยสัจจันติ ชาติ ทุกขา ชราปิ ทุกขา มรณัมปิ ทุกขา โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ปย อัปปิเยหิสัพพโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชนะละภติตัมปิทุกขัง สังคิตเตนะ ปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยาติปัตตโน โนภววิกา วิกานัตถิราคาสัตตาตถาตถาปทันทินีเตยะทิทังกามาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติ จิตังโยทัสสาเยวะทัสยัง อิเสยะอริยคโน จาโคปรินัสสิสังโฆ อุติอนะระโย อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขานิโรธคัมมินีปฏิปทาอริยสัจจัง เยมะโยจัตถิโคมโคเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจติเม ภิกขเวปุเพนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชาทัตถิอาโลโกทัตถิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจติเม ภิกขเวปุเพนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชาทัตถิอาโลโกทัตถิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจติเตภิกขเวปุเพนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชาทัตถิอาโลโกทัตถิอิทังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจติเม ภิกขเวปุเพน นุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิอาโลโกทัตถิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยริสันติเพยสติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิอาโลโกทัตถิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยริสันติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทัพพิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิอาโลโกทัตถิอิทัง ทุกขานิโรโธริสติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิ ญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาอุทัตถิอาโลโกทัตถิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธริสันติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุงญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิอาโลโกทัตตังโขปานิทังทุกขานิโรโธริสันติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิอาโลโก อุทาปฏิอิทังทุกขานิโรโธคณมินีนีติเวภายสันติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิอาโลโกทัตถิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีติทาริสันติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิโลโกทัตถิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีติทาริสันติเมภิกขเวปุเพนานุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชชาทัตถิโลโกทัตถิยากิโยจิเมภิกขเวเมสุเตสุอริยสัจเจสุเวโตตุปัสสตังสัพพะยังยถาภูตังอนาถนังสัสนังอโหสิเนวะตะหังวิกเวสะเกโลเกเกเกสนาเรยาวชาเทสุยานะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธังพุทโธปจาสิงยะโตจักโขเมภิกเวอิเมสุสุริยสัจเจอเมตังสัพพะนังยถาภูตังยถานังวิสุตังอโหติอัตถหังภิกเว โลเกโลเกตมเกตังเก ตถานังวินาริยาปชายะสเตวันุสายานุตรังสัมมาสัมพุทธอภิธัมพุทโธปจาสิงหานันจาปนาเมรัตนังปาริปุภาเววิวิติอายมติมาลตินันติธานิบุทโนติธรรมเวโวจวะอัตมานาปัญจวัคคีเยภิกขุภวโตสาวติตังอติตนังอวิชยาปะนะเวยากรมัตมิงกัจจเมเนอายตโมโกรัญญาสายทังวิตามะลังพุทธะคุงปาทิยังกิจิสมุทัยังอันตาภติกโรติภวติเตภควตาธัมมจักเกกุมาเทวาสัตตังสาเตธัมภควตายังอิติมกเนวิกเจตุตรังธรรมจักกังวติตังนิปารัตตังสันเนธัมมเกเวทานุสาเออาปมุนาวาเกนะวะกติติกุมปนังเทวนังตถาสุตวาจตุมหาราธิกาเทวะสัตุนาเวสุงกตุมหาราธิกานังเทวนังตตวาตาทิวาอิสาเทวะสัตุนาเวสุงติวา ติสานังเทวนังตตวายามาเทวาสัตุนาเวสุงยามันังเทวนังตตวาตุสิตาวาเทวะสัตุนาเวสุงตุสิตานังเทวนังตตวานิมาติเทวาสัตุนาเวสุงนิมาตินังเทวนังตตวาปรามิตตติเทวาสัตุนาเวสุงปริมาตตวาลาธินังเทวะสัต ทังสุตัง ปามยากาเทว วา สัตตานุภาเวสุง เอตัมมะทาปนาติยัง อิติปกเน เยอนุตตรังอนุตตรังวัติตังวัติจัตตา บมุนาวาเทนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติตังอิเน อเนนะ เตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาตโตคัมพุกันตัญจิอายะจาทัตตาโลกาตตุ สังกัมปยิตังปะกัมปิสัมภเวทิอปโนจโรลาโอภาโสโลเกปละโหสีติกมเววะเอวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาทิสียาสีปโตโกตัญโยอัญญาสิวตะโกโกตัญโยอิหังยะสโมโกตัญญันสา อายาโกตัญโยเตวะมา หัง นามังอโหสีติ